นะครับนี่ครับคนงานกำลังเก็บข่า คนงานบอยยกนิ้วหน่อยสิน่าเยี่ยมเห็นไหม นี่นะครับ ออเดอร์เข้ามาแต่เช้านี่นะครับไม่รู้จะได้เท่าไหร่ออเดอร์สั่งมาเยอะมีเท่าไหร่เอาให้หมด แต่ ไอ้กำลังจะขุด ขุดมันก็ไม่ไหวมันเยอะเกินไป เพราะว่าดินมันถมเพราะว่าขุดบ่อนี่ครับ นี่ใจหน่อยยิ้มหน่อยยกนิ้วหน่อยครับยกนิ้วหน่อย
ยิ้มบ่ได้แกวอง
ยกนิ้วก็ได้ครับยกนิ้วน่าเห็นไหมครับเห็นไหมน่านะครับเขาทำ
ถั่วดินถั่วดินถั่วดิน
นี่ครับถั่วถั่วลิสงก็มีนี่ครับดูต้นข่ากับคนสิครับนั่นน่ะ
ไปจับนี่
ดูครับสูงท่วมหัว
โอ้ยหามเลย
นู่นนู่นนะยิ่งกอข้างหน้าครับโอ้โหดูนะครับ เนี่ยนี่ นี่นี่มันมันสำปะหลังมันห้านาที
ว่าบุก
นี่เข้ามาในสวนนี่
เหนียว
เข้ามาในสวนนี่มีทุกอย่างนะ
เหนียวเหนียว
เข้ามาในนี้ใครใคร เอ่อเป็น เป็นโรคซึมเศร้าเข้ามาในนี้โอ้โหเบิกบาน ดู พืชมันบางยาหารทั้งหลายนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับตอนนี้ก็ กำลังทยอยออกไปแล้วใส่รถเข็นไปนะครับตอนนี้ใส่ไป ใส่รถเข็นไป นี่ครับ นี่ดูต้นมันสำปะหลังมันห้านาทีดูสิเท่าแขนเลยนะครับนี่แล้วนี่กำลังขุดนะครับนี่หนอมัน ดูหนอมันเยอะเลยดูดูดู ดูต้นมันสิครับต้นมัน ต้นขาไม่ใช่ต้นมันนี่ต้นมันฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้นขา นะฮะนี่เขานี่พนักงานเกี่ยวเกี่ยวหญ้าก็มา มาเกี่ยวหญ้าไปให้วัว เลี้ยงวัว นี่ครับดูดูต้นนี้สิครับดูกอนี้สิ ไม่ใช่โม้นี่จริงๆนะครับเด้อพี่น้องบ้านเฮา นี่ครับบ่อึดบ่อยาก นี่ก็มาไทย อยู่ไอ้ ถั่วลิสงกำลังจะถอน ดูดิครับเนี่ยกำลังจะถอน ถอนนะครับกำลังจะถอน ถอนดูสิครับ เยอะจริงๆ ถั่วลิสงก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆ นี่ป่าป่าถั่วลิสง นี่นะครับมานี้นั่นก็สวนยาง นี่ครับ นี่ครับ ของเยอะ ขาเยอะขาเยอะจริงๆนี่ก็เต็มคันรถและคันหนึ่งนะครับกำลังจะ มาเอาอีกนะครับนี่นี่ดูต้นขาสิครับกอนี้ดูสิ นี่ นี่ขา ขานี่ครับ ขาใหญ่จริงๆนี่นะครับคันรถหนึ่งก็มาเอาอีกแล้วนี่ นี่กำลังเอา กำลังขุดอีกวันนี้ นี่ครับ นี่ครับ ต้นใหญ่จริงๆ ต้นใหญ่จริงๆนะครับขา อันนี้นะครับปลูกตามท้องร่องบ่อปลา นี่ครับเยอะไปหมดนะครับอ่านะครับ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านึงก็มีกล้วยหอมนะครับนู่น กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า มาทางนี้ก็สวนยาง <laughs> อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ถ้าคนขยันไม่อดตาย ได้เงินทุกวันนี่วันนี้ก็ฝนตกมาก็ไม่ได้กรีดหรอกนะครับ ถ้ากรีดก็พอได้ ได้อยู่นะครับ พอได้ใช้อยู่นะ ถ้าคนขยันนี่ นี่ครับมันจะยางขึ้นยางลงได้ ได้หมด ถ้าคนขยัน ถ้าคนขี้เกียจ ไม่ได้กินเลยนะครับ ไม่ได้ใช้สักบาท ถ้าคนขยันได้ทุกวันนะครับนะครับนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็หญ้าหญ้าก็มี กำลังในอนาคตว่าจะทำฟาร์ม ฟาร์มวัวอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ฟาร์มวัว จะวัวมาเลี้ยงแต่คนเลี้ยงก็สงสาร เลี้ยงแล้วก็ไม่อยากจะขายอ่า มันก็ทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ